ผมพยายามหาใน YouTube ว่าผมจะทำยังไงให้สามารถต่อเจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro เข้ากับตัว Action Cam สี่ ได้ สวัสดีครับ นาย พี เค นาย พี เค Channel ผมวันนี้คุยกันเรื่องเจ้า Osmo Action Cam สี่ ผิดด้านผิดด้าน เลยต้องขอขอบคุณนะครับ ติดตามรับชมคลิปแรกคลิปปัจจุบันนะ วันนี้เราจะมาคุยกับเจ้า Osmo Action Cam สี่ จริงๆจะบอกว่าไปหาดูที่ช่องอื่นก็ได้นะครับไอ้พวกรีวิวอะที่เราจะคุยในวันนี้จะไม่เกี่ยวกับรีวิวนะฮะสเปคเป็นยังไงกินแบตเท่าไหร่อะไรยังไง เราไม่คุยนะฮะอันนั้นมันมีคนรีวิวเยอะแยะมากมายแล้วทั้งช่องดังช่องไม่ดังเนาะสาล้าน sub แสน sub มีหมดแล้วที่เขารีวิวเจ้า Osmo Action Cam สี่ ในส่วนของสเปคอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็คือไปดูที่ช่องอื่น เพราะว่าผมจะไม่คุยถึงเรื่องนั้นแล้ว เพราะเราจะคุยในฐานะของ user ที่เราจะคุยในวันนี้มันจะเป็นเรื่องของคนที่มีงบน้อย หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้ว แล้วต้องการจะใช้งานกับเจ้านี่ เราจะไม่ซื้อของค่าย <laughs> เราจะไม่ลงทุนเพิ่ม เยอะเกินหลักพันอะไรแบบเนี้ย เราต้องการใช้งานมัน เราอยากทำคอนเทนต์ เราอยากทำเป็นอ่า vlog อ่าเราอยากทำ vlog นักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แล้วเราต้องการต่อไมค์เออ แต่เราไม่อยากเสียเงิน เจ็ดแปดพัน เพื่อจะไปซื้อไมค์เฉพาะ แบบ wireless เฉพาะของเขาเราก็เลยแบบว่า จะทำยังไงที่จะ ดี ไอ วาย ให้ใช้งานกับเจ้า Osmo Action Cam สี่ ได้โดยที่ประหยัดงบที่สุด ซึ่งตัวผมเองนะครับ มีเจ้านี่อยู่ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro แต่ว่ามันก็คนละค่ายไงอ่าอันนั้นเขา เอส ที เอ็ม อันนี้มัน ดี จี ไอ เขาก็น่าจะเป็นคู่ปรปักษ์กันอยู่ <laughs> หรือเปล่า อันนี้แซวแซวแซวเพราะว่าผมใช้ gimbal ของทาง Zhiyun ไง อันนี้เราไม่ได้ใช้ Ronin ของ ดี จี ไอ ไงเออ Zhiyun รู้สึกจะเป็นของ เอส ที เอ็ม เอออย่างเจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro อันเนี้ยมันจะเป็นไมค์แบบ wireless ใช่ไหมฮะ ก็คือจะหนีบปกเสื้ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งเวลากรณีที่เราถ่ายกับกล้องใหญ่อะเราก็จะใช้พวกสาย สามจุดห้า ที่เป็น สองขีดสองหัว อ่าสองขีดสองหัว แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เจ้า Osmo Action Cam สี่อ่ะเขามีจุดต่อพ่วงอยู่แค่จุดเดียว คือ Type C ตรงรูเนี้ยรูเดียว ที่เป็นจุดต่อพ่วงอะไรที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะ <laughs> มันจะเป็นชาร์จแบตหรือโหลดข้อมูล หรือจะเสียบกับไมค์ซึ่งถ้าเรา งบน้อย ซึ่งถ้าเราไม่ได้ไปซื้อไมค์แบบทางการที่เขามีให้อะครับของ ดี จี ไอ ของ Saramonic อะไรก็ที่มันเป็นแบบ Type C เสียบปุ๊บ แล้วใช้งานได้อะเราจะสามารถ ดี ไอ วาย มันได้ยังไงให้ใช้งานได้กับเจ้า Blink ห้าร้อย Pro ที่มัน หรือไมค์ตัวอื่นๆ ที่มันต้องใช้สาย สามจุดห้า สองขีดเสียบ ทีนี้ผมก็เลยไปลองซื้อเจ้านี่มา อ่า เป็นสายที่ฝั่งหนึ่งเป็น Type C ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อ่า สามจุดห้า ตัวเมีย อ่า เราก็ลองเอาสาย สามจุดห้า สองขีดเสียบเข้าไปในนี้อ่าแล้วเสียบเข้าไปในตัว Osmo Action Cam สี่ ปรากฏว่าเสียงไม่เข้าอ่ะแสดงว่าคู่นี้ใช้งานไม่ได้แล้วผมก็เลยกลับมาที่บ้านจะทำยังไงให้มันสามารถใช้งานเจ้า Blink ห้าร้อย Pro ได้ผมก็เลยไปรื้อรื้อสายดูว่ามันมีสายไหนที่ผมพอจะใช้ได้อีกไหมผมก็ไปเจอสายตัวนี้เข้าสาย สามจุดห้า สามขีดฝั่งหนึ่งแล้วก็สองขีดฝั่งหนึ่งทีนี้ผมก็เลยเอาเจ้าสามขีดเนี้ยเสียบเข้ากับตัวที่ผมซื้อมาปั๊บแล้วก็ไปเสียบกับเจ้า Action Cam สี่ ปรากฏว่าใช้ได้อ่ะผมสามารถใช้ Osmo Action Cam สี่ คู่กับ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro ได้โดยใช้สายคู่นี้ฝั่งหนึ่งสามขีดฝั่งหนึ่งสองขีดแล้วก็ซื้อตัวที่เป็น Type C เสียบเข้ากับตัวเครื่องและตัว สามจุดห้า เป็นตัวเมียเอาฝั่งสามขีดนะครับเสียบเข้าไปที่ฝั่งของตัวตัวเมีย สามจุดห้า ตรงเนี้ยแล้วเราก็เอาเนี้ยไปเสียบปั๊บหน้าตาก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมประกอบให้ดูมันก็จะหน้าตาประมาณนี้มันก็จะห้อยตองแตงตองแตงหน่อยเราก็เอาไปหนีบกับก้านก็ได้อันนี้เป็นก้านก้านซื้อมาต่างหากนะฮะก้านสามสองร้อยกว่าบาทเนาะมันมีขาตั้งไงประหยัดงบอีก <laughs> วันนั้นไปซื้อนี่มาวันนั้นก็ไปซื้อขาไอ้นี่มาจากร้าน ดี ไอ วาย ก้องก้องแกงแกงเอามาลองเล่นดูยี่สิบกว่าบาทก็ใช้ได้แต่ว่ามันมันเรียกว่าไงดีเอาไว้ยามฉุกเฉินแล้วกันจำเป็นต้องใช้ก็เอามาใช้เนาะมันก้องแกงก้องแกงเงี้ยอืมใส่กับไม้ที่มันเป็นของมันได้เลยอ่ะส่วนเจ้าเนี่ยผมสั่งมาจากใน Lazada มันก็สามารถใช้ได้เป็นขาตั้งแล้วก็ยืดได้ประมาณนึงเนาะต่อไปก็จะใช้เจ้าขาเนี้ยทำคอนเทนต์โดยใช้เจ้าตัว Osmo Action Cam สี่ เป็นตัวหลักในการทำคลิปในอนาคตประมาณนั้นนะนี่คือหน้าตาเวลาผมประกอบจะประมาณนี้แล้วเวลาเราทำงานก็จะแบบนี้อ่าประมาณนี้เนาะอ่ามันก็จะเสียบได้แล้วไมค์ก็หนีบปกเสื้อไปเซตเนี้ยผมเคยเอาไปใช้กับตอนถ่ายงานให้กับ เอ็ม ซี เก็บพอร์ตในพิธีตอนกำลังทำพิธีงานแต่งอะไรประมาณเนี้ยก็เอาเจ้าตัวเนี้ยไปใช้ถ่ายแล้วก็ record เสียงด้วย record ภาพด้วยปรากฏว่าใช้งานได้ดีเลยนะอันนี้คือชุดต่อพ่วงชุดที่หนึ่งที่ผมเอามาลองใช้นะฮะอันนี้ขาเนี้ยก็ซื้อจาก Lazada นะฮะประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะส่งมาจากจีนซึ่งก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากก็พอก้อมแก้มก้อมแก้มได้นะในระดับหนึ่งใช้งานได้ระดับหนึ่งนะวางแล้วก็นั่งคุยได้อยู่สายเนี้ยผมซื้อมาประมาณเจ็ดสิบเก้าบาทสายนี้ซื้อมาเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็ส่วนสายแจ็ค สามจุดห้า สองหัวส่วนสายแจ็ค สามจุดห้า ที่เป็นอ่าสามขีดฝั่งหนึ่งสองขีดฝั่งหนึ่งเนี่ยลองไปหาดูนะครับมันมีชื่อเฉพาะของมันอยู่นะเขาเรียกสาย ที อาร์ ซี แล้วก็ ที อาร์ ซี อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ผมจำไม่ได้เพราะตอนแรกผมไปหาคำว่า สามจุ จุดห้า สองขีดทับ สามจุดห้า สามขีดมันหาไม่เจอเราก็ต้องไปเขียนคำว่า T C R R T C R อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเอาง่ายที่สุดไปพิมพ์เลยว่าสาย สามจุดห้า Saramonic เดี๋ยวมันก็จะขึ้นตัวนี้มาแล้วให้เราอ่ะก๊อปชื่อนี้ไปค้นหาถ้าเราเอาสายตัวนี้เป็นสายแท้จาก Saramonic มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่ะเออต่อเส้นก็ค่อนข้างจะราคาสูงอยู่เราก็ไปหาตัวท้องตลาดที่มันราคาย่อมเยาพอเข้าไปใน Lazada ส่วนใหญ่ในไทยไม่ค่อยมี จนจะมาจากจีนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะสายประมาณเนี้ยอ่าก็ลองไปหาดูนะครับใน Lazada นะประมาณนี้เป๊ะ ทีนี้ วันนั้นผมก็ไปเดินร้านเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นร้านแบบอุปกรณ์ซ่อมไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะคล้ายๆร้านอมรอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆ ดี ไอ วาย แต่ว่าอันนี้เขาจะเน้นแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าไปเลยเนาะ ก็เราก็ตอนแรกเราเข้าไปเดินหาไอ้เจ้าสายพวกนี้แหละปรากฏว่ามันไม่มีขายมีแค่ตัวสายเนี้ยที่มีแล้วเราก็ไปเจอแง่เจ้านี่มา ชุดใหม่ ใหม่อันน้อยๆ อันนี้เป็น Type C อ่าเสียบเข้ากับเครื่องเราก็คิดว่าอันนี้แหละ Type C เสียบเข้ากับเครื่องแล้วก็เจ้าเนี้ยหนีบปกเสื้อเราก็ลอง test ดูตอนแรก test กับมือถือโอเคมันใช้ได้นะมือถือ record ปุ๊บเออเสียงโอเคอยู่ใช้ได้ใช้ทำงานได้ในระดับที่เรียกว่า ได้อะเออ <laughs> ใช้ทำงานได้แล้วกันอ่าใช้ทำงานได้ผมก็ลืมเอะใจไปว่ามันลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้ มาถึงปุ๊บเราก็เอามาลอง test ดูปรากฏว่า เสียบไม่ได้ <laughs> มันเสียบไม่ได้มันติดไอ้นี่มันเสียบไม่เข้าอ้าวทำยังไงทีนี้เดือดร้อนครับเดือดร้อน Lazada อีกแล้วครับสั่ง Lazada ครับ ไปสั่งมาสามตัวเลยครับระหว่างที่ผมรอของมาส่งผมก็พอดีที่บ้านมีสายอยู่เส้นหนึ่งเป็นสายอ่า Type C หัวผู้เมียสองฝั่งประมาณนี้แต่นั้นมันยาวเมตรกว่าเราก็ลองเอาเจ้าเมตรกว่านั้นมาลองเสียบแล้วลองใช้ดูปรากฏว่าใช้งานได้ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าสายมันเมตรกว่าเจ้านี่ตัวเล็กกระปิดนึงเงี้ยมันก็ดูไม่สมส่วนมันดูเทอะทะมันไม่เหมาะกับการทำ Vlog แน่นอนเราก็เลย สั่ง Lazada ก็เข้าไปดูก็เจออยู่ร้านหนึ่งพอดีเวลาผมสั่งเวลาผมสั่งของ Lazada ครับผมจะพยายามดูว่าในร้านนั้นน่ะ มันสามารถสั่งพ่วงอะไรที่มันใช้งานได้อีกไหม พอดีผมก็ผมว่าไปหาสายนี้ก่อนจริงๆเริ่มต้นอ่ะผมไปหาสายสั้นๆแบบนี้มาก่อนอ่า Type C สองฝั่งสั้นๆประมาณนี้แล้วไปเจออุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็น Type C ผู้เมียแบบนี้อืม ไม่รู้เห็นไหมอ่ะแบบนี้อ่างองอแบบเนี้ย อ่ะฮะผมก็เลยสั่งมาทั้งสามแบบเลย มาทดลองด้วยแล้วก็เพราะว่าเผื่อว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันงอไม่พอ เราก็จะใช้สายอันเนี้ย เราก็จะใช้สายอันเนี้ยเสียบต่อพ่วงแทน ปรากฏว่าอ่ะลอง test กันเลยเอาไอ้นี่มาเสียบกับนี่ก่อนฝั่งไหนก็ได้นะความจริงเพราะมันเป็น Type C เนาะได้ทั้งสองฝั่งอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อ่าแต่ถ้าอย่างนี้มันอาจจะติดเลนส์หรือเปล่าไม่รู้ผมก็เลยใส่ไปข้างหลัง ปั๊บ เป๊ะ อ่าหน้าตาจะประมาณนี้ อือฮึ หน้าตาจะประมาณนี้ เมื่อกี้บอกราคาไปยังจำไม่ได้ผมซื้อเจ้าตัวนี้มาในราคาสองร้อยสี่สิบบาทเออมันเป็น Type C เสียบเข้ากับตัวนี้แล้วก็ใช้ไมค์เนี้ยเสียบปกแต่ว่าผมยังไม่ลอง test นะว่ามันใช้ได้ระยะเวลานานขนาดไหนแต่เราคิดว่าเรามีสองตัวสมมุติว่าตัวหนึ่งมันอาจจะครึ่งชั่วโมงอะสมมุตินะเอาตัวเนี้ยหนีบก่อน อ่าแล้วก็ตามด้วยตัวนี้มันก็จะได้หนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ เราก็คิดว่าตอนที่เราทำมันก็คงไม่ได้พูดนานเออมันก็คงแบบ เวลาทำ vlog เนาะเราก็แบบเอ้ยถึงตรงนี้แล้วก็พูดไปเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วก็ตัดจบมาก็จะเป็นคลิปที่เรารีวิวเป็น insert บรรยากาศอะไรก็ว่าไปคงไม่ได้พูดตลอดเวลาไอ้นี่ก็ถือว่าเอาเป็น ยามฉุกเฉินได้อ่ากรณีที่ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro มันอาจจะเราอาจจะลืมหรือเราอาจจะต้องใช้งานไมค์สองชุดจริงๆแล้วก็มีตัว Boya เออจริงๆผมก็มีไมค์ wireless อีกชุดหนึ่งของ Boya ซึ่งมันจะเทอะทะกว่าอันนี้มันจะดูสะดวกคล่องกว่าแต่กลายว่าไอเนี่ยสะดวกคล่องสุดเพราะว่า พอทิ่มปุ๊บไม่จำเป็นต้องไปหนีบอะไรเลยไงหมายถึงว่ามันคาอยู่อย่างเงี้ยเราก็ใช้งานได้เลยเดี๋ยวเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนจบสรุปตรงนี้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิป ดี ไอ วาย ผมพยายามหาใน YouTube ว่าผมจะทำยังไงให้สามารถต่อเจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro เข้ากับตัว Action Cam สี่ ได้ผมหาใน YouTube ผมหาไม่เจอผมอาจจะแบบไม่เก่งก็ได้อะแต่ผมพยายามหาแล้วหาอีกผมหาไม่เจอเลยต้องทดลองทำเองลอง หาวิธีเองก่อนที่ผมตอนที่ผมจะตัดสินใจซื้อเจ้าเนี่ยผมก็ลังเลอยู่ระหว่าง GoPro กับ Action Cam สี่ เพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยถูกโฉลกกับทางยี่ห้อนี้สักเท่าไหร่เราก็เลยว่าเราจะลองไปทาง GoPro แต่ว่า ด้วยอุปกรณ์ของแถมอ่ะ ทางเนี้ยมันได้ครบกว่ามันจบกว่าเสียเงินใกล้เคียงกันแต่ทางเนี้ยมันจบโจทย์ผมก่อนที่จะซื้อมีแค่เรื่องเดียวเลยครับถ้าเราต้องการต่อ Blink ห้าร้อย Pro เข้ากับตัว Action Cam สามารถทำได้ไหมเพราะถ้าเกิดเราทำได้เวลาเราทำ vlog เนี่ยเราไม่ต้องพกกล้องใหญ่แบบนี้แหละเราก็ใช้กล้องเล็กๆอันนี้ทำแทนแล้วก็สามารถอัดเสียงดีๆเข้าไปได้ก็ลองทดลองดู จนกระทั่งหาวิธีได้จึงตัดสินใจซื้อเจ้า Action Cam สี่ มาถ้าเป็นทาง GoPro มันต้องซื้ออะไรอีกอย่างไม่รู้อีกเป็นราคาประมาณ สามพันสองร้อย GoPro สิบเอ็ดอ่ะมันลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บวกเจ้านี่ไปด้วยอีก สามพันสองร้อย มันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ก็ต้องไปซื้อแบตต่างหากอีกกับที่ชาร์จเบ็ดเสร็จมันก็ประมาณราคาประมาณนี้อ้ออีกอย่างนึงไม้ ไม้ไม้ไม้เซลฟี่ก็อีกราคาหนึ่งอีกก็พันกว่าบาทอีกเบ็ดเสร็จรวมกันประมาณ สองหมื่น เราคิดว่าเฮ้ยเสีย สองหมื่น ต่อให้รู้สึกว่าเราไม่ถูกโฉลกกับยี่ห้อนี้ก็ตามแต่ว่าด้วยราคาที่มันดูแล้วมัน โอเคอ่ะมันมันมันได้เลยอ่ะมันมันมันโดนเลยอ่ะแล้วก็สเปคที่ได้มันก็โอเคอ่ะเราก็คิดว่าเออมันก็น่าสนใจนะแต่จากที่ตรงเนี้ยที่ผมรู้สึกก็คือว่าผมถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมร้อนอ่ะมันขึ้นมาร้อนแต่มันไม่ตัด พอมันร้อนอ่ะมันขึ้นว่าอุณหภูมิสูงเราก็เลื่อนจอขึ้นมาดูมันก็จะตัดจอภายในสามวิมันจะไม่ให้เราดูจอนานแล้วเวลาเราเซลฟี่อย่างเงี้ยแล้วเรา record ไปด้วยอ่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันร้อนมันจะตัดจอเลยเราก็จะไม่เห็นเราลูดไปก็สามวิปิดลูดไปสามวิปิดประมาณนี้แล้วถามว่าแบตอึดไหม มันถ่ายต่อเนื่องด้วยผมถ่าย โฟร์ เค ร้อยเฟรมอะเนาะมันถ่ายต่อเนื่องอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะ ผมตีสักประมาณครึ่งชั่วโมงแบตมันก็หายไปประมาณเกือบครึ่งเกือบเกือบครึ่งก้อนแล้วแต่ว่าความร้อนอะมันขึ้นขึ้นขึ้นชัดเจนแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ heat จนตัดเพียงแต่ว่า heat นั้นมันไม่สามารถดูหน้าจอได้ปัดไปก็ปิดในสามวิอะไรประมาณนี้สรุปโดยรวมสำหรับคนที่กำลังหาวิธีจะทำยังไงให้เอาเจ้าไมค์ wireless ที่เรามีสามารถเสียบเข้ากับเจ้าตัว Osmo Action Cam สี่ ได้แต่ว่ามันก็มีอีกสายหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองก็คือเป็น Type C ฝั่งหนึ่ง สามจุดห้า สองขีดฝั่งหนึ่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้ซื้อมาลองแต่ว่ามันก็มีนะที่เขาเขียนในในใน Lazada Type C ผู้แล้วก็ สามจุดห้า เมียเนี่ย สามารถใช้กับเจ้าตัวนี้ได้โดยตรงก็มีนะเห็นลงขายอยู่เส้นหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทอืมก็แล้วแต่สำหรับใครที่คิดว่าจะซื้ออันนั้นตัวเดียวแล้วจบก็ได้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะลองอัดเสียงจากตัว Saramonic blink ห้าร้อย Pro ให้ฟังแล้วก็เสียงจากเจ้าไมค์ตัวน้อยอันนี้ให้ฟังโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วปิ้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะทดลองไมค์กันดูนะอันนี้เป็นเสียงจากเจ้าตัว Osmo Action Cam สี่ โดยตรงโดยที่ยังไม่ได้ติดไมค์อะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดไมค์เจ้าตัวอันนี้ดูก่อนอ่าอันเล็กก่อนนะเจ้าดำคู่นี้ว่าเสียงที่ได้จะเป็นประมาณไหนโอเค อ่ะโอเคครับตอนนี้เราใช้ไมค์ตัวนี้นะในการบันทึกเสียงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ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 ตอนนี้ผมอยู่ห่างประมาณสัก เมตรเมตรยี่สิบเมตรสามสิบอ่าประมาณนี้สวัสดีครับผมนายพีเคจากนายพีเค Channel ครับผม อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเปิดอันนี้อันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับผมนายพีเคนายพีเค Channel ครับผมนี่เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้กับเจ้าตัวไมค์น้อยๆอันละสองร้อยสี่สิบบาทอ่าแล้วก็เหน็บปกเสื้อเดี๋ยวลองดู สวัสดีครับผมนายพีเคนายพีเคเอาอันนี้อันนี้ปิดนี่ก่อนเป็นยังไงด้วย สวัสดีครับผมนายพีเคนายพีเค Channel ผมจะคุยกับเรื่อง Saramonic เฮ้ย Saramonic อะไรครับสวัสดีครับผมนายพีเคนายพีเค Channel วันนี้จะคุยกับเจ้า Action Cam สี่อ่ะมานี้อ่ะอันนี้ไมค์เจ้านี่อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัว Blink ห้าร้อย Pro ดูบ้างว่าเสียงมันจะเป็นยังไง อ่ะโอเคครับทีนี้ก็มาถึงคิวเจ้า Blink ห้าร้อย Pro นะ ผมก็จะลองเสียบสามขีดเข้าไปก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะต่อกับตัวนู้นตอนนี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเสียบเข้ากับสาย line out อ่าเสร็จเราก็เอาไปเสียบกับเจ้า Saramonic ดูสิ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่รู้เนาะว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะเทียบกับเจ้าสีดำ เพราะว่าเราก็ เราไม่ได้ตัดอันนี้เข้าไง จะรู้ก็ต่อเมื่อ อันนี้ อันนี้เรารู้พร้อมกันเลยนะฮะ ว่า ว่าสรุปแล้วเสียงอันไหนมันเป็นยังไง อันไหนดีกว่ากันไม่ดีกว่ากันนะ อันนี้คือตอน final คลิปแล้วผมก็คงจะได้คำตอบพร้อมๆกับทุกๆท่านว่าโอเคสรุปแล้วอันไหนดีกว่ากัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro นะฮะ ต่อพ่วงออกมาประมาณนี้ เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลองชาร์จสายออกก่อน โอเค ก็นี่เป็นแบบนี้ชุดนี้ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เสียงจากตัวกล้องจริงของเจ้า Osmo Action Cam สี่ ก็สรุปตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปฟังกันในคลิปดูแล้วกัน ว่าสรุปแล้วเสียงทั้งสองอันเป็นยังไง อันไหนดีกว่ากัน ต่างๆกันยังไง เราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกัน ผมอาจจะรู้ก่อนไง ผมเป็นคนตัด <laughs> ก็ขอขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วปิ้ว
一人は慣れてたはずなのに泣くな私の夏空。